สวัสดีค่ะ ช่อง mystar นะคะ เรื่องย่อละครสงครามหมอลำใน EP ที่ 33 ที่จะเสนอเป็นตอนจบ ในวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้ทางช่องวัน 31 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ พิมดาวกับพีรชาได้มาเตรียมงานแสดงโชว์ที่พร้อมจะม่วนในคืนนี้ ซึ่งในวันนี้เป็นวันที่วงอีสานนครศิลป์ปิดวิกเก็บเงินเป็นครั้งแรกทำให้พิมดาวก็อดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ แม้พิมดาวจะเคยขึ้นโชว์มาบ่อยครั้ง แต่ก็อดหวั่นใจไม่ได้ทำให้พีรชาให้กำลังใจจนพิมดาวแอบเขิน การเปิดวิกครั้งนี้เฮียหน่อยได้เชิญออลี่ตติยานักร้องหมอลำที่กำลังมีกระแสโด่งดังขึ้นมาร้องเปิดโชว์บนเวที เพื่อสร้างสีสันให้กับวงอีสานนครศิลป์ด้วย ซึ่งทางด้านหลังเวทีก็มีบรรดายูทูบเบอร์มาทำข่าวไลฟ์สดให้กับแฟนๆดู พิมดาวที่ยังคงเป็นดาราหมอลำราชินีดอกหญ้าทำให้แววกระเทืองต่างก็มีความสุขที่วงอีสานนครศิลป์มีงานแสดงโชว์ ชวินที่ยังคงมีความหวังที่จะกลับไปหาพิมดาว เพราะตอนนี้เขาเองก็ยังไม่ได้หย่ากับพิมดาว พิมดาวก็ยังคงเป็นอยู่ในฐานะภรรยาของเขาทำให้ชวินได้หอบดอกไม้ช่อโตมาแสดงความยินดีกับพิมดาวด้วย พีรชาที่เห็นชวินเอาดอกไม้มาให้กับพิมดาวถึงกับนิ่งไป เพราะในใจของเขาก็อดจะหวั่นใจไม่ได้ กลัวว่าพิมดาวจะกลับไปหาชวินอีก ชวินได้บอกขอโทษที่ทำให้เจ็บใจมาตลอด และยอมรับผิดที่เผลอใจไปมีคนอื่น ชวินรู้แล้วว่าเวลานี้เขากำลังสูญเสียผู้หญิงที่ดีที่สุดในชีวิตไป พีรชามองภาพที่ชวินงอนง้อพิมดาวด้วยสายตาที่เจ็บปวด ชวินได้บอกว่าช่วงเวลาที่รักกัน 20 ปี ให้พิมดาวคิดถึงความทรงจำ ชวินขอร้องและยอมรับผิดว่าจะไม่ทำให้พิมดาวต้องเสียใจอีกแล้ว ชวินได้มอบดอกไม้ให้กับพิมดาว พิมดาวรับช่อดอกไม้มาถือในมือ พีรชาเสียใจคิดว่าพิมดาวจะตอบรักชวินไป แต่พิมดาวก็ได้หวนถึงความเจ็บปวดที่ชวินเผลอใจที่เจ้าชู้ไม่เลือก จนกระทั่งพิมดาวทนไม่ไหวกับสิ่งที่ชวินได้ทำลงไป ทำให้พิมดาวได้ปฏิเสธชวินและขอให้เรื่องของเราจบลงด้วยดี เพราะเวลานี้ใจของพิมไม่มีชวินอีกแล้ว มีแต่เพียงความหวังดีที่มีให้เท่านั้น ชวินยอมรับและเข้าใจการตัดสินใจของพิมดาวที่ขออิสระ ซึ่งชวินก็ยอมรับความพ่ายแพ้ที่ไม่สามารถยื้อพิมดาวเอาไว้ได้ ชวินยอมที่จะหย่ากับพิมดาวตามที่พิมดาวขอสร้างความโล่งใจให้กับพีรชา เพราะหัวใจของไอ้เต้าหมาเด็กได้มอบหัวใจให้กับพิมดาว ราชินีดอกหญ้าคนนี้ไปเรียบร้อยแล้ว พะแพงที่หนีตำรวจมาก็มานั่งทำแผลอยู่ ระหว่างนั้นได้เห็นไลฟ์สดที่ชวินกำลังงอนง้อขอคืนดีกับพิมดาว ทำให้พะแพงเจ็บใจที่ถูกเคลียร์ออกมาจากวงจนไม่เหลืออะไรเลย เมื่อพังก็ต้องพังกันทุกคน ทำให้พะแพงรีบขับรถมาเพื่อจัดการกับพิมดาวทันที ระหว่างที่พิมดาวกำลังขึ้นร้องโชว์บนเวทีอยู่นั้น พะแพงที่ใส่ชุดพรางหน้าบุกเข้ามาในงาน มองพิมดาวที่กลับขึ้นมายืนบนเวทีอย่างมีความสุข แต่ตัวเองกลับต้องหนีหัวซุกหัวซุนไม่เหลืออะไรเลย พะแพงจ้องมองพิมดาวด้วยความเจ็บแค้นอย่างหนัก เมื่อได้เห็นพิมดาวกำลังรับช่อดอกไม้จากแฟนเพลง จึงใช้จังหวะนั้นเหนี่ยวไกปืนยิงพิมดาวทันที เสียงปืนทำให้ทุกคนที่อยู่ภายในงานแตกตื่น พีรชารีบเข้าไปปกป้องพิมดาว ความวุ่นวายเมื่อทุกคนได้เห็นพะแพงเดินเข้ามาเผชิญหน้าทุกคนอย่างไม่กลัว และยิงซ้ำอีก ชวินที่เห็นพะแพงกำลังเข้ามาจับตัวพิมดาวก็รีบเข้ามาขวางเอาไว้ พะแพงสติแตกที่เห็นชวินปกป้องพิมดาว ถ้ารักกันมากก็ไปอยู่ด้วยกันเลย พะแพงแค้นมาก ยิงชวิน แต่ไอดินรีบวิ่งเข้ามาขวางเอาไว้ ทำให้ไอดินถูกยิงได้รับบาดเจ็บ ชวินตกใจมากเข้าไปดูอาการไอดินด้วยความเป็นห่วง ระหว่างนั้นทัดได้บุกเข้ามาตามพะแพงด้วยความแค้นที่ถูกพะแพงหลอกใช้ทำให้ทัดได้ฆ่าพะแพงจนตาย วายุกับแอนนาได้พาตำรวจเข้ามา ทัดเห็นตำรวจก็ไม่ยอมให้ถูกจับเข้าสู้กับตำรวจ จึงได้ถูกตำรวจวิสามัญจนตายตามพะแพงไปอีกคน ไอดินถูกพาส่งโรงพยาบาล ไอดินเสียเลือดมากต้องการเลือดด่วน ซึ่งชวินก็มีเลือดกรุ๊ปเดียวกับไอดินทำให้ได้รู้ความจริงว่า ไอดินก็คือลูกชายของเขาเอง ชวินถึงกับช็อกไป คิดไม่ถึงว่าลูกชายของเขาจะอยู่ใกล้ๆเขาเพียงเท่านี้ เพราะเขาเองก็คิดมาตลอดว่าไอดินเป็นลูกของมานพกับพิมพ์ใจ เมื่อความจริงเปิดเผยทำให้ชวินได้รับไอดินเป็นลูก และได้ไปหาพิมพ์ใจเพื่อขอโทษที่ทอดทิ้งพิมพ์ใจไปเพราะเข้าใจผิด ชวินได้ปรับความเข้าใจกับพิมพ์ใจ และขอให้พิมพ์ใจกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขา ในที่สุดไอดินก็มาเป็นลูกชายของเจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ชวินได้หย่ากับพิมดาว พิมดาวขอบคุณและดีใจมากที่ชวินเข้าใจเธอ นับจากนี้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีวายุกับชวินก็ได้เป็นผู้สืบสานดูแลต่อจากพ่อใหญ่ศักดา ก็ได้เริ่มต้นใหม่ วายุได้กลับมาเป็นพระเอกของวงร่วมกับแอนนา และได้ดึงตัวอุ๋งอิ๋งที่ครั้งหนึ่งเคยเข้ามาเป็นนักร้องน้องใหม่ไต่ดาว ได้กลับมาร่วมวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้งหนึ่งด้วย พีรชากับพิมดาวได้สานฝันสร้างวงอีสานนครศิลป์จนโด่งดัง และตอนนี้วงอีสานนครศิลป์กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็มาร่วมร้องโชว์ด้วยกันจนไม่เกิดสงครามกันอีกแล้ว ไอดินได้บอกรักคำนางที่มีความฝันที่ตอนนี้คำนางได้ใส่มงกุฎเป็นราชินีดอกหญ้าคนใหม่คู่กับพิมดาวที่ตอนนี้ขึ้นมาเป็นผู้บริหารเต็มตัวโดยมีพีรชาอยู่เคียงข้าง ไอดินเข้ามาดูแลวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฐานะลูกชายของชวิน พิมพ์ใจก็ดีใจที่เห็นลูกประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ วายุก็ได้สมหวังในความรักที่มั่นคงกับแอนนา กว่าที่พิมดาวจะมีวันนี้ได้ก็เพราะกำลังใจจากทุกคนโดยเฉพาะพีรชาที่คอยอยู่เคียงข้าง พีรชาได้ขอพิมดาวแต่งงาน ทั้งสองคนจับมือกันเพื่อจะสานฝันศิลปะหมอลำที่มีเอกลักษณ์ให้คงอยู่ตลอดไป ติดตามกันได้สงครามหมอลำในตอนจบนะคะที่จะจบในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะคะ ทางช่องวัน31 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ และในวันอังคารที่ 11 พฤศจิกายนนี้จะได้พบกับละครเรื่องใหม่ ตามหารักที่เธอลืมค่ะ ติดตามกันได้นะคะ ทางช่องวัน31 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ